ผลงานเราครับ มีปลาเก๋าเฉพาะปลาเก๋าแยกปลาเก๋า ออกมา ทั้งตุ๊กแกเก๋าลาย
ลาย
หางดอกนะครับ หลายตัวอยู่ข้างล่าง
เขา ไม่รู้กี่พันเยอะเหมือนกัน
ลายสายพันธุ์อันนี้อร่อยนะเก๋าหางดอก
ก็
ครับนี่อร่อย ขึ้นชื่อปลาเก๋าอร่อยหมดเลย
อืม มัน เมียผมมันไม่ชอบเลย
ปลาเก๋าเหรอ
เออ
ปลาทรายตัวใหญ่
มันบอกว่าไอ้ลายๆเนี่ยไม่ต้องเอามามันบอกงั้น
ๆปลาเก๋าอะนะ
อ่า
โอ้ปลาเก๋าอร่อยจะตาย
มึงบอกมึงไม่รู้ว่าปลาเก๋ามา
ไม่รู้อยากกินปลาซะแล้ว
เออบอกปลาเก๋านี่อร่อยนะ
ปลาเก๋าอร่อยต้มยำหรือไม่ก็ทำอะไรอะที่ทำน้ำจิ้มต่างหากแล้วก็ราดนะลวกให้สุกมันทำได้หลายเมนูนะ
โลก็หลายตังค์นะ เออ ลาด หลายอย่าง มันบอกมันไม่ใช่อร่อยมันบอกว่าไม่ได้เกี่ยวมันไม่ชอบลายมัน
รอเขาเกลียดลายมันเหรอ
เกลียดลายไง
เอาพอต้มแล้วมันไม่มีลายแล้วนะป๋า
เออก็ใช่
เนี่ย
บอกทำแล้วก็ไม่มีลายแล้ว
<laughs> มันแล้วแต่ความชอบ
ความชอบ
เราไม่ชอบลายอ่ะ
ตอนนั้นไปบอกไม่เอาละเตะกไปหมดเลยปลาเก๋าไม่เอา
<laughs> ได้เลย
ไม่เอาเอาปลาพวกเนี้ยไปทำทอดไปอะไรพวกนี้
เออ เออปลาแดงกินง่ายว่างั้นเถอะ
นี่เอานี่เอาปลาแดงไปอย่างเดียว
เออ
ไปทอดไปผัดพริกอะไรก็ราดพริกเลย
อืม บอกแล้วจะลืม มันได้กี่อันเนี่ย
เนี่ยเหรอ
เออเนี่ย ทำไว้สองอันปะอันเดียวอันเดียว
จะเป็น 3-4 อัน
อ๋อแต่อันนี้เอามาอันเดียว
ตอนนี้มาอันเดียว
ไอโมใหม่
อันนี้ใส่รอกเบส
ล่ะ แข็งแรงกว่าเดิมใช่ปะ
แข็งแรงกว่าเดิม
นะแน่ใจ
ใช่
แล้ววันนี้มันจะลองซะหน่อยไม่ได้ลองอ๋อนี่ไปเปลี่ยนอันนี้มาใหม่ไปเอาเหล็กรางใส่มาฮะ
ชุดใหม่ชุดนั้นก็ยังอยู่
ล่ะ ล่ะ
ใช่อันนี้ทำมาใหม่
อ๋อ
แต่มันจะเป็นสปรินอันข้างโค้งขึ้นอย่างนี้ทีนี้
เออ ใช่อันนี้เป็นเบส
อันนี้เป็นเบส
อันนี้ไปหาไหนมาเนี่ย
อันนี้มีเยอะแยะ
ทำเอง
มันจะเป็น
อ๋อนี่
ขาสไลด์
อันนี้ล็อกในตัว
ใช่
หมอ เราก็ใช้อะไรกดสกุไลป่ะ
อันนี้เหรอ
นี่สกุไลคมลงไปอีกอะให้มันอยู่หรือล็อกเฉยๆเออล็อกยังไง
นี่เหรอ ล็อกเฉยๆนี่ไง
ไม่แล้วล็อกยังไง อ๋อ ก็กลับของมันเนาะ
มันกระดกขึ้นไม่อยู่แล้ว
อ๋อ
เพราะเวลาเราใช้งานเราจะได้ง่ายด้วย กดปั๊บก็
อ๋อ
ดึงเลย
พอตวัดทีลงทั้งยวงเลย <laughs> แก้ว เออทีมงานประพล
ต้องไปโมเพิ่ม
เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า
ต้องไปใส่ขาแข็งกว่านี้หน่อย
เนาะ
ให้มัน
ถ้าเป็นลูกยางหนีบมันจะดีป่ะ
ดี
เนอะ
เป็นลูกยางมันจะหนืดกว่าเดิม
ใช่ใช่ใช่เป็นลูกยางอ่ะ
เรือเป็นรอยเดี๋ยวเรือทะลุไม่เป็นรอยแต่นี่ก็เอาฝาอันนั้นรองไว้ที่เป็นพลาสติกอะไร
อ๋อ อืม
แต่ต้องไปเปลี่ยนขานี้ใหม่ขานี้มันอ่อน
อืม
อ่อนมันไม่
ยังอ่อนอีกเหรอ
มันไม่บีบ
อ่อนนี่ไงมันทางแล้ว
อ่อน
อ๋อเวลาเราบีบ
ใช่เวลาบีบมันทาง
มันถ่าง
ต้องให้มันแข็งเลย
มัน มันไม่ใช่เหล็กแข็งนะ เนาะ
ใช่
มันอย่างนิ่มอ่ะ
ต้องให้แข็งเวลา
เออต้องเป็นแบบเหล็ก
มันทาง
แข็งเหมือนอันนี้เลยเนี่ย
แข็งอ๋อ
ต้องแข็ง
แข็งเหมือนขาเนี่ย
นี่มันทางเนี่ยบีบไปแล้วมันทาง
เออ เนี่ยค่อยๆแต่งไปเดี๋ยวก็ได้ที่
เดี๋ยวก็ลงตัว
มีอีก 2-3 อันจะตามมาเดี๋ยว
อืม
ค่อยๆแต่งไปก็ได้
ถึง ฤดูกาล
<laughs> ถึงฤดูกาลตุลา
ใช้
เออ
หนวดพาม
ไอ้หนวดฤาษี
หนวดพามมันจะเป็นเหมือนปลาเนื้ออ่อนเป็นน้ำก่อย
อืม
มันมีปลาหนวดพามอีก
น้ำแข็ง
อืมไม่รู้ว่าต่างแต่พื้นที่เรียกว่า โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ